ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่องเบนไบ Channel วันนี้เราจะมาเปิดเตาหลุมล้วงถ่านกันครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรือตกงานอยู่นะครับ การเผาถ่านขายอาจเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีก็ได้นะครับ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปต่างๆของผมนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันในคลิปเลยครับ ไป
นี่นะครับถ่านที่เอาออกมา ยังเป็นท่อนๆเลยครับ ถ่านนะครับนี่ไม่ใช่ไม้ ดู ครับ อันนี้เป็นถ่านหน้าเตาครับที่มันกินไป เนาะ เสียงดู ถ่านครับถ่าน ฟังเสียงก็ได้ครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆครับ ครับหนึ่งเตาหนึ่งเตา เตาขนาด1 เมตรคูณ2 เมตรลึก1 เมตรนะครับตัวนี้ มาดูว่าจะได้ กี่ถุงเวลาเรากรอก นี่ครับ แล้วก็ถ้าถ่านดีๆนี่ครับนี่ ถ่านเราเผาได้นี่มือจะไม่ดำนะครับ นี่ผมล้วงคนเดียวนะครับเอาออกหมดเลยนี่ ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนี่ครับ ไม่ค่อยติดมือ ออกมาสวยๆเลยครับ ดูครับท่อนใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆ มีถ่านนะครับเนี่ย ถ่านหมด ไม่มี แม้แต่ส้นครับ ไม่เหลือเลยครับไม่เหลือส้นฟืนเลยครับ ครับมาดูกันแล้วมาดูกันว่ามันจะได้กี่ถุงนะครับ ดูครับ ไม้เนี่ยถ่านนะครับไม่ใช่ไม้
ไว้
เอาไปแพ็คใครซื้อไปเอาไปแพ็คถุงขายนี่โอ้โห มีแต่สวยๆครับมีแต่ก้อนใหญ่
ไว้เอามากิน
ฟังเสียงเลยครับ ถ่านไม่ได้เอาน้ำดับนะครับนี่ ถ่านเย็นเองเย็นจากเตา
ตอนนี้เราก็กรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับกับรวมตัวที่ กรอกถุงเล็กก็เป็น14สอบครับดูครับสวยๆครับถ่านสวยๆ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของผมนะครับ คราวหน้าจะเปิดเตาแบบไหนคอยตามกันนะครับบ๊ายบาย